สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาตัดผักกระถินครับ ตัดผักกระถินไปให้แพะ ป่านี่ก็บ่ได้มาโดนแล้วครับ ประมาณ 3 เดือนแล้ว ตั้งแต่หน้าแล้ง ก็เลยเข้ามาเบิ่ง ก็โชคดีที่ยังบ่มีผู้ใดมาตัดครับ <laughs> เพราะว่าป่านี่แบบเป็นความลับครับ เนี่ยรู้สึกเป็นทางไปนาเขาเจ้าครับ แต่ว่ามันจะเข้ามายากจักหน่อย แล้วก็รถยนต์มันก็เข้ามาบ่ค่อยได้ครับ มันก็เลยเหลือ <laughs> ก็ถือว่าโชคดีไปครับ ครับ ก็คิดว่าป่านี่คือสิตัดหลายเป็นเดือนพุ้นละครับ ก็สิให้มันกินหญ้าแหน่ ผักกระถินแหน่ แต่ว่าแพะมันมักกินผักกระถินค่อนแฮงหลายกว่าหญ้า ก็เลยมาตัดผักกระถินให้มัน เพราะว่าระหว่างถ้าเอาผักกระถินกองไว้กับหญ้ากองไว้เนี่ยครับ มันจะเลือกกินผักกระถินครับ ก็คือสิประมาณ ความยาวน่ะสิประมาณเกือบพุ้นละ สุดประมาณ 300 เมตรน่าจะได้อยู่ครับ ไป เดี๋ยวไปตัดกระถินกันครับ ก็ได้กระถินแล้วครับ รถหนึ่ง รถซาเล้งหนึ่ง ก็คิดว่ามื้อนี้พอแล้วครับ ก็กินได้มื้อนี้กับมื้ออื่นเคิ่งมื้อ มื้ออื่นก็มาตัดใหม่ครับ ครับ ก็มีแต่ต้นแก่ๆครับ นี่ฝักมันกำลังแก่ครับ กำลังดี แพะกำลังมักแบบนี้กิน ยำกินกุ้มๆเลยแหละ แซ่บ นั่นแหละครับ รถหนึ่ง ก็พาไปก่อนครับ ฝนกำลังตั้งเข้ามา ย้านฝนตก เพราะว่าฝนตกมาแล้ว ทางย้านมันหล่ม ทางไปนาเขาเจ้าครับ อันนี้ก็ ผมก็ตัดเอาแต่ต้นแก่ๆครับ ต้นที่มันมีฝัก ซุมที่ตัดรอบที่แล้ว มันก็กำลังโป่งขึ้น กำลังงามครับ แต่ว่าก็จ่งไว้ จ่งไว้ถ้าตัดรอบหน้าครับ อีกเดือนหนึ่งก็สิใหญ่ส่ำซุมนี้ล่ะครับ โอเคครับ ครับ <laughs> ตอนนี้ผักกระถินก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยสวัสดิภาพ ย้านติดลมว่าซั่นครับ น้องแพะก็รอ ถ้าช่วงนี้เห็นแพะข้าพเจ้าอ้วนๆก็บ่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าอาหารอุดมสมบูรณ์ นี่เป็นกระถินครับ แล้วก็หญ้าที่ปลูกไว้ หญ้าก็กำลังงามครับ กินกับบ่ทัน อันนี้เป็นหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนครับ อันนี้ ได้ปุ๋ยขี้แพะเข้าไปเขียวอึมๆเลยครับ ในฝั่งนั้นบ่ค่อยงามปานใดฝั่งนั้นยังบ่ได้ใส่ปุ๋ย ครับ ฝั่งนี้ก็ เอาปลูกไว้เป็นพันธุ์ต่อไปครับ ผู้ใดอยากได้พันธุ์ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ตรงนี้กล้องก็จะสั่นๆจักหน่อยครับเพราะว่า อันกล้องกันสั่นที่ถ่ายคลิป แต่แรกๆมันเสียมันพัง บ่มีเงินซ่อม ก็เลยได้ใช้โทรศัพท์ ครับ ไปเอากฐินไปให้แพะกินครับมื้อนี้ก็มาเลี้ยงแพะนำกันนะครับ แหล่งอันเลี้ยงแพะนี่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือแหล่งอาหารนะครับ ถ้าผู้ใดจะเลี้ยงแพะนี่ก็พิจารณาตรงนี้นะครับแหล่งอาหารเราก็จะปลูกหญ้าแหน่ปลูกหญ้านำแล้วก็ถ้าพื้นที่ใดมีผักเกษตรผักกฐิน มันก็จะโชคดีไปครับ ก็เฮ็ดให้มันอ้วนเร็วครับผักกฐินนี่เพราะว่าผักกฐินมันก็บ่ได้ปลูกนะบ่ได้ซื้อนำเนาะแล้วมันก็ถือเป็นอาหารชั้นดีของแพะ มื้อนี้ก็ ขอบคุณ และก็สวัสดีครับ